เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ มิสเตอร์ Black Hat Dragon นะครับ เย่ ก็วันนี้ก็อยู่กับผม บิกินและ มูลานแมนเอ้มัมมี่แมนโซดานะครับผม วันนี้
Yeah
เราก็พร้อมจะไปตีมังกรแล้วใช่ไหมเพื่อน part สุดท้าย
ใช่แล้ว
เราก็มาอยู่ใน Minecraft Sky Factory part สุดท้ายของของ map นี้กันนะครับผม อ่ะอัดวันเดียวสามคลิปมันโหดร้ายมากเลย ใช่ไหมเพื่อน มันโหดร้าย
มันคือการอัดคลิปที่เร่งด่วนมาก
เร่งด่วนเพราะว่า
เพราะมันใกล้เปิดเทอมแล้ว
ใช่ก็นั่นแหละฮะ วันนี้ก็ ก็จริงจริงๆก็มันก็เตรียมตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วแหละ ก็พอก็คือต่อกันเลยอะแล้วก็นั่นแหละ แล้วก็จะไป The End กันแล้ว เราก็จะจบไอ้ map บ้าๆนี่สักที โอเคนะ
ใช่
ก็วันนี้ก็เตรียมของอะไรไปบ้างก็นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ เตรียมของอย่างนั้นแหละ
เยอะแยะ
เยอะแยะอืม
เยอะแยะไปหมด
ไป ก็ เราก็จะบอกลาที่นี่แล้วเราไปก็ไป The End กันนะฮะ ไป ดา มือเปล่าเพื่อน ขอดู
ฮะ
ขอดูพลังงานชิ้นสุดท้าย พันสี่ ดา
มือเปล่าเนาะ
ใช่ มือเปล่า คลิกที่มันเลยเพื่อน
ปึ๊บ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วดูเกิด
ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ กูอยู่ โอ้ my god อืม โอเค เราจะต่อบล็อกไป
นะ ต่อบข้าง ทำทำเป็นอะไรนี่ เอ็ม บี what the fuck เอ็ม บี
วะ
ไม่รู้อะโอ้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 ยอย่าตกนะ อย่าตก อย่าตก โอ้อุ้ยแรงนะเนี่ย
อุ้ยตัวอะไรวะ
กู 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 กูโดน กูโดนไอ้เหี้ยแม่งแรงจัดเลย เออ เออดาตาย แย่แล้ว กูเหลือคนเดียว
กำ
ของตก
ตรงหมดเลย
ใช่
เมื่อกี้ลืมเอาแอปเปิลทองไว้ด้วย
เออเดี๋ยว
มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นเบสอย่างหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวกูจะโซโล่ให้ได้เลยเพื่อน
เอาเลยเพื่อน เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนทิ้งดาบเพชรไว้กลับไปช่วย
ครับ ครับชุดเพชรเลยก็ได้ เพชรน่าจะมีอยู่
เขา ทิ้งไว้อยู่มั้งคือเพชรเขาไม่ได้เอาไปด้วย
โอเคสวย
นี่คือการไปตีมังกรแบบคนเบอร์
เอ้ย เดี๋ยว เล็ง เออ เล็ง ไอ้ย เล็งไม่โดน
ๆก็เพชรหายไปไหนวะไม่เป็นไรเอาใหม่เลย
ทำไมไม่ตรงวะ โอ้ยช่างมันเถอะ ยิงกันเล็กๆก่อนก็แล้วกัน
แอปเปิลทองนี่ใช้สีเหรียญสีอะไรนะ
สีแดง ซึ่งสีแดงแม่งโคตรแพง
เอมแล้วเหรียญก็หายไปไหนหมดไม่รู้
ใช่ กูแลหมดแล้วไง
ปูด
เจแตก
เอ๊ะไม่เป็นไร ไปงี้แหละ ผมเชื่อในความรอบเฟลของตัวเอง
<laughs> สวย
ยังเหลืออยู่เนี่ย
แม่งโคตรโซโล่เลย
อุ้ยชุดเกราะยังเหลืออยู่
อ้อสวย
โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ไม่น่ารอดอ่ะ
อ๋อสวย โอ้
ตายรอบสอง
<laughs> โอเค กูจะโซโล่ให้ให้ผ่านแล้วกันนะเพื่อน
อยากได้ไอ้นั้นน่ะ
ตัวเทมเหรอ มึง มึง มึงต้องกินแอปเปิลทองเว้ย
เออ
แล้วมัน แล้วมันจะหายเว้ย จะหายเลยอะ
ใช่ไงคือกูหาแอปเปิลทองไม่เจอ กินนมแทนได้ไหม
ได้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  ไม่ได้ดิ มัน มันเป็น damage รัวๆ มันเป็น damage per second อะ
ไม่เป็นไร ไปอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ต้องไปตัวเปล่า เดี๋ยวเขาให้แบ่งให้สักอันสองอันก็ได้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวกูไปไปไป
ก็คือแค่จะเดินมาเอาของก็ตายแล้ว
นั่นแหละ <laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูโซเดี๋ยวกูโซโล่ก็ได้เพื่อน
จำ เองเดินมาตรง ที่มันปลอดภัยปลอดภัย
เอ่อ ไม่มี
โยนให้อันเดียวพอ
ปัญหาคือมันไม่มีที่ปลอดภัยเลยดิ
ตรงจุดเกิดอะ
โอเค เอ่อ ป้อมมังกรตายแตกหมดแล้ว
ตายอีกรอบ เออ
อ๋อค้าง ว่ากูตกตายแน่เลย
นะ
เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
เหี้ย
วันนี้ในรายการสปินเตอร์แมคคานะกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเร่งรีบหน่อยเพราะว่า เรา อ่า อยู่ใน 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 ดี เอ็น นะ ลืมกดอัดคลิปให้ตายเถอะ เห็นแล้วเหนื่อยใจ ลืมกดอัดคลิป
จิกูด
โคตรเวลิกูดเลย
ตายจะเป็นสิบรอบแล้วแต่โอ้โหแล้วดู
เออ ลืมกดอัดคลิปให้
มันมันเอา มันเอาพิษมากั้นตรงทางขึ้นเลยเพื่อน
อ๋อลืมกดอัดคลิปแม่งโคตร แม่งโคตรแม่งโคตร fail อะ <laughs> พูดพูดไปอย่างเยอะแล้วแล้วแม่งโคตร fail อะลืมกดอัดคลิปอะให้ตายเถอะ ช่างช่างมันช่างมันก็นั่นแหละตามอย่างที่เห็นก็วันนี้ก็ เล่น Minecraft อ่าเป็น part สุดท้ายของของ Sky Factory นะฮะ ก็จริงๆ ก็อัดก็จริงๆก็ลืมกดอัดนั่นแหละเออนั่นแหละพูดหลายรอบแล้ว โอเค แม่งโคตร fail อะไอ้เหี้ยที่พูดไปทั้งหมดไม่นะ ดา เราจะทำไงดีเพื่อนเราแม่งโคตร
ว่า
fail อะไม่กูแม่งโคตร fail กูลืมกดอัดคลิป
เดี๋ยวกูกำลังจุกมาเตอร์กับไอ้พวกนี้อยู่
วะ
เออ
กูแตก
อ่ะ เพื่อน มานะ
โอ้
ยังจูบัตเตอร์อยู่เลยกูไม่มีแอปเปิลทอง นี่ตามกูมาเลยเพื่อน มองมองต่ำไว้นะมองต่ำไว้อย่ามองสูงมองสูงมันโดนพวกแม่งฆ่าตาย นี่ดาบกู มองต่ำไว้อย่ามองสูงมองสูงถ้าจะตาย อ๋ออ๋อนี่ไงสัตว์มังกรเหี้ย อ๋อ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  ให้กูแดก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 โอ้ยไอ้เหี้ย โอเคตายบ่อยแล้วกันตาย ฮะอะไร
ก็เลยตายไปเลย
ไอ้ไอ้ไอ้เบสเหี้ยเกลียดมึง
ก็ดูแม่งดิ
แม่งปล่อยน่าส้นตีนจัดเลยโอ้โหดูมังกรปล่อยปล่อยละออง
ตาย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่ไม่ได้ทำมัน
ดูแม่งมาเดินดักหน้านี้แล้ว
เออ แล้วเอ่อ โอเคช่างมันรีบขึ้นเสาดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ยตัวมันตีวะ
ตัวอะไรตีกูวะ โอ้ยโหแรงนะเนี่ยไอ้มังกรเชี่ยเกลียดมึง
อย่าบอกนะว่า
อะไร
แค่กดเข้าไปก็ตาย
ยังไม่ขนาดนั้นเลย
แล้วมันเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย
เดี๋ยวมันก็หมดไปเองเว้ยหรือจะไอ้วิธีก็คือเอาไอ้นั่นอะไรวะ อ๋อใช่เนี่ย โอเค ไม่มีไม่ไม่มีธนูแล้วเหี้ยกูอะกูต้องรอมังกรลงอย่างเดียวละ ว่าได้ไงวะ
ดาบมัน
โอเคมังกรเลือดครึ่งนึงแล้วเพื่อน
ดาบเทพกูหายไปแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้มึงได้กูให้มึงได้มันมันมันไอ้นี่อยู่มันเออนั่นแหละรู้กันอยู่ มามานี่
เดี๋ยวแอปเปิลทอง
นี่นี่อ๋อนี่นี่อันนั้นทองกูมีแค่นิดเดียว
วิ่ง
กูมี
ลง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 
ไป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 
ตีไปถือมันเป็นหลุมเนี่ย
โอ้เสียงดังเลยเหี้ยอ๋อ
โคตรดังเว้ยมันโดดมันตี
ไอ้ไอ้มารอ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 ในนี้มารอมารอในนี้มารอในนี้
มันปลอดภัยเหรอมันมันจะไปไหม
ใช่ใช่ปลอดภัย อ๋อไอ้นี่
น้ำ
จะตายแล้ว อ๋อมันจะตายแล้วฮัลโหล อ่ะมันตายแล้วเพื่อน
อย่าง
มึงมึงมาตรงนี้ดิมันปลอดภัยเพื่อนอ่ะมันขึ้นมาให้ได้
ไม่แรงว่ายน้ำ
ขึ้นขึ้นมาให้ได้แล้วกัน
ใครใคร
เก็บน้ำมันเนี่ย
มังกรมังกรมันทุบเอ้ย ตายแล้วอ้าวเฮียตายสักที
กูก็ตายเพื่อน
<laughs>
ตายพร้อมมังกร โอเค
โอเคจบกันสักทีนะกับไอ้แมปเชียนี่
ตายอย่างบ่อยเลยเมื่อกี้นี้
เออแล้วแม่งเฟลจัดเลยลืมกดอัดคลิป โอ้ย
เอา แล้วดูดิแม่งอะไรเนี่ยว่าลบลบด่านนี้ทิ้งแม่งเฮ้ย
เออจริงไอ้เหี้ยให้ให้ให้กูเข้าแบบได้เห็นหน้าจบเกมแบบสบายใจหน่อยเหอะขอร้องละ
ไม่ไหวละ
แล้วแล้วกูจะไม่ขออะไรแล้วขอเห็นหน้าจบเกมแบบพอๆแบบเออนั่นแหละ ให้ให้ได้
เรายังเหลือปุ่ม
ฮะ
เรายังเหลือคำสั่งนั้นอยู่เพื่อน
โอ้ยไม่ให้ให้กูอ้าไม่อ้าให้กูเข้าให้กูอ้าไม่นะไม่เว้ยเราเรายังเรายังเราจะยังไม่ใช้ไอ้คำสั่งนั่นเว้ยเราเราขอให้ได้เข้าไปในประตู ดี เอ็น ก่อนแล้วเราจะพอไอ้แบบนี้เฮียไอ้เฮียนี่ แล้วเราจะไปเปิด Lucky Block เป็นของแถมสำหรับ part นี้เพราะ part นี้แม่งสั้นชิบหาย
อ่าฮะ
นั่นแหละ โอเคไป
แล้วแล้วเราจะเข้าไปยังไงนะ
ดูสีม่วงนั่นดิเพื่อน เราจะไปยังไง
กูโดดเข้าไปเลยแล้วกัน
พร้อมมั้ยล่ะไปเลยแล้วกันเอออ๋อ
ตุ้ม
อ๋อไม่ครับไอ้เหี้ยกูโคตรดีใจเลยสัตว์
อ่า แม่งเอ้ย
แม่งไอ้เหี้ย ไป skip ไม่สน
ตีสอง
ตีสองแล้วเหรอวะ อ่าตีสองแห่งความเหน็ดเหน็ดเหนื่อยให้ตายเถอะกดมึงกดมึงกดที่หน้าจอแล้ว skip ข้างขวาล่างมาเลยเพื่อน
เรียบร้อย เฮ้ยตัวเปล่าพอดี
เอ่อ ไปนอนนอนก่อนแล้วกัน นอนก่อนเราเราจะไปเช้าวันใหม่แล้ว แล้วเราจะไม่สนไอ้ map เชียนี่แล้วโอเคมา ก็มาขอจบ map เพียงเท่านี้นะฮะก็ เหนื่อย เหนื่อยไหม
โคตรเหนื่อย
ก็จบ map ของ map นี้เพียงเท่านี้นะฮะก็ Sky Factory ก็จะจบไปแล้วก็ เราก็จะไม่คิดถึง map นี้แล้วกันนะเพราะว่า map นี้มันเหี้ย
โคตร โคตรโคตร
เออ และที่เหลือเราจะไม่ทำต่อแล้วอืม ก็เราจะล่ำลาไอ้แค่นี้ไหมไม่ ไม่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  ไม่มีอะไรที่ให้น่าล่ำลาเลย ก็ สำหรับแบบนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีก็สวัสดีครับ อืม
บายบายบาย
แต่ยังไม่จบนะ อ๋อแต่เรายังเหลือนี่อยู่
เหลืออะไรวะเพื่อน
สีไม่รู้สีหรืออะไร เหลืออะไรไม่รู้ <laughs> เหลืออะไรไม่รู้
วัด
ลองสิ ลองบินขึ้นสิ
เยี่ย
ได้เวลา
นี่แหละที่ผมต้องการ
ได้เวลาระเบิดแมปไหม จะระเบิดไหม สิ่งที่เราทำมาเราจะระเบิดไหมเพื่อน
อืม คิดดีๆนะ จะจริงเหรอ
ไม่ดีกว่าเราไปเปิด lucky block เล่นๆสักหน่อยดีไหม
ดีดีดี
เออเดี๋ยวขอทำขอทำพื้นที่ก่อนแป๊บนึงนะ เออโอเคเราก็มาเปิด lucky block สามสิบสองอันละกัน มีทั้งแบบโชคดีและโชคร้าย เราจะเปิดไหนก่อนดีเพื่อน สีสิ
เอาแบบธรรมดาก่อนก็ได้
โอเคแบบธรรมดาก่อน เกลือ เอ้ยเดี๋ยว keep inventory ก่อนเกมรู้ก่อน
มา
ลืมเลย
อะไรนะ
ยังเกมรู้เกมรู้ก่อนเดี๋ยวของตก โอเคแล้วก็เอ่อ
อ๋อ
พอไป แอดอ๋อโอเคสวยนี่ไปเปิดกล่องแรกเปิดพร้อมกัน
ได้แล้วเนี่ยที่เกลือ
เสียงอะไรวะ คนดูหูแตก
ของมันไม่เข้าตัววะ
ว่าคนดูหูแตกตายเฮีย
เออ
โอ้ได้ protection
ได้แล้วดับหัก
ได้ protection โอ้ creeper โอ้
เดี๋ยวนะมันรู้สึกว่าได้แต่อะไรเกลือๆวะ
นั่นดิ What the fuck
โอ
โอ้จำ
้ อย่าทำผม
Herobrine Herobrine What the fuck Herobrine
วัดฮิโร่บาย
โอ้
โอเคสู้ต่อเพื่อน
กูไม่สู้ได้ไหม
เอ๊ะได้กระโดดสูง
อ๋อกูได้ของ
ก็ได้แล้วจะขุดเหรอ
กูได้ได้อะไรเกลือๆอีกอะอะไรวะ มันโอ้ lapis มาทำไมวะ
อุ้ย creeper
sharpness ของดี เหล็กไม่ โอ้ไม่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 ไปไกลไปไกลแกต้องไปไกลจากฉัน
ทำไมทำไมมาให้เราตัวมาก้อนเดียว
กูก็อยากรู้เหมือนกัน
อุ้ยเสียงเหรอวะ
เสียงอะไรน่าส้นตีนนี่กันเนี่ย เอ่อ lucky block ธรรมดากูหมดแล้ว เปิดให้หมดเลยเพื่อน
เลยหกก้อน
เร็วเปิดเลยเร็วเปิดเลยเร็วเปิดเลยเร็ว
ปึ๊บ
creeper
เฮ้ย ไม่ตายฮะผมมี buff เลือดพอดี ต้องเปิดอย่างนี้เลยแล้วกัน
<laughs> น่าหีจัด Look what the fuck what the เปิดไหนดี unlucky หรือ lucky
อืมสีม่วงสวยดี
สีม่วงเป็น lucky ก็เปิดไหนแล้วกัน lucky จริงปะวะ
ใช่ lucky จริงป่าวะ ก็
อืมเวลมาทำไมเวลมาทำไมวะ
เดี๋ยวนะ
โอ้กระโดด
รู้สึกไม่ได้เลยเลย
ใช่มันไม่ได้อะไรเลยเว้ย อ่ะกูเปิดอารากี้แล้วโอ้คือ nausea เออเออจะอ้วกคือโอ้โหยิบยิบสามกว่าวิ เออโอ้มึงได้ redstone สองอันติดกันเลยเหรอ
ได้ โคตร
เกลือ โอ้กู
นี่มันโชคดีจริงเหรอมาดูโชคร้ายกันนะฮะ
โอ้ เออกูเปิดโชคร้ายไปอันหนึ่งแล้ว
ปึ๊บ โอ้โชคร้ายแต่ไอ creeper
คลิปอะ
อะไร
ฮีโร่บายจอยเดอะเกม What the fuck Oh Jesus
ได้ดอกไม้ อ้าว
กูโดนเอฟเฟกต์กระโดดสูงอะไรวะแผ่น
อ่ะกูโดน
แผ่นแตก
ทำไมกูอยู่ในระเบิดวะ อ้าวมันไม่ระเบิดเหรอ นี่คือโชคร้ายแล้วเหรอระเบิดแค่นี้ มีร้ายกว่านี้ไหมครับ เฮ้
ไปละ โอ้
โอ้ยไม่นะ เอาดีไม่โดนแมปเรา
โอเคแล้วไปเปิดอันต่อไป
แต่ห้ากล่องสุดท้ายกล่องโชคร้าย เออลาวา
โอ้ ไปอันสุดท้ายเหมือนกัน เพื่อเพื่ออะไรวะเพื่ออะไร เอออีโลบายโอ้อืม
ใครคือฮีโร่บายครับ เขามาทำไม
โอ้
มากล่องสุดท้าย เอาไปไหนแล้วล่ะเพื่อน
ตกตกพื้นตายแล้วกัน ตกโลกตายแล้วกัน
นี่กล่องสุดท้ายได้อะไร
โอ้
ไม่น่าถาม
เกลือ
ได้เคียวนี่มา
ฆ่ามันที เอ้ยเอ้ยใช่ลืมไปเลยว่ามันมี เอ่อมันมี ที เอ็น ที ต่างๆด้วยใช่ไหมเออมาลองกันดีกว่า โอเคอ่ะผมอ่านี่ <laughs> ที เอ็น ที อะไรกูอยากรู้มากเลยมันคืออะไรกูเห็นมาตั้งนานแล้ว
อ่ะ
What the fuck อ่ะกูเปิดอีกอันหนึ่งดิ
ฮะ
ระเบิดสุ่มเหรอ ระเบิด ดี เอ็น
เฮ้ย เดี๋ยวกัน
ระเบิดระเบิด ดี เอ็น คืออะไรอยากรู้หน่อย เอะ นิวเคลียร์นุก อ๋อระเบิด ดี เอ็น เฮ้ยไอ้ด้าแม่งโคตรโคตรเท่แล้วเว้ยระเบิด ดี เอ็น มันมันเอารอบรอบรอบข้างให้กลายเป็น ดี เอ็น อะ
อ๋อเนี่ยนะ
กลายเป็นกลายเป็นหิน ดี เอ็น อะเอ้ยมาดูระเบิดไฟดีกว่า แค่เนี้ย
มันดูกระจอกมากเลย
เออ เฮ้ย Gravity Gravity ที เอ็น ที คืออะไรวะ ลอย แค่เนี้ย แค่นี้เหรอ
มินิ ที เอ็น ที
ระเบิดอะไรได้บ้าง กูอยากรู้มากเลย
ฮะ
โอ้ตั้งบล็อกตั้งบล็อกหนึ่งเลยนะเว้ย
บล็อกเดียว
Nether
เนเธอร์ ที ที อุ้ย
ปล่อยแค่ปล่อย
แก๊ส
ปล่อยตัว Nether เอ้ย อันนี้อะไรวะ Spawner ที เอ็น ที อ๋อ แค่นี้เหรอ
มันรู้สึกว่ามัน
Water Water ที เอ็น ที มา
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ดูหวือหวาสุดละ
มา อ่ะ ดา อันนี้หวือหวาสุดเว้ย
อะไรวะ
นี่ มาเว้ย นี่ มานี่
โอ้โห
โอ้โห เปิดเลยแล้วกัน
มาสามเรากดพร้อมกันเพื่อน
เปิดแล้ว กูเปิดไปแล้ว แมปเราจะบึ้มไหมวะ แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
อุ้ย โอ้แรงอยู่
ก็แรง
ก็พอทำให้แบบแมมเราบึ้มได้เลย
ถ้าไม่ใช่พื้นหินก็น่าจะแรงกว่านี้อ่ะ
ใช่
ก็น่าจะหมดแล้วปะ
เช็คฟาร์ม monster ก่อนเอ้ยทำไมฟาร์ม monster เราเป็นรูอะ
อ๋อ น่าจะเป็นนุกหรือเปล่า นุก นุกมันแรงมากนะเว้ย
เป็นไปได้
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎี เออ
อยากดูเอ้ย ธนู
ใช่ หมดแล้วเพื่อน หมดแล้ว หมดแล้ว ของ เอ้ย ซี โฟร์ ซี โฟร์ ว่ะดา
ธนูมันทำอะไรได้วะ
ฮะ อะไรอะ
ธนู
อนูอะไร อ๋อ กดค้าง
ธนูไม่เห็น
มัน มันไม่มีลูกนี่อันนั้นอะ
อ๋อต้องหารูปด้วยมันเป็นรูปเฉพาะเหรอ
ใช่ มันเป็นลูกเฉพาะ นี่ มัน มันกระจอกอะ
แต่ก็ทีเดียวตาย
เอ่อ ใช่ ทีเดียวตาย ไป พอขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็
ใช่อันนี้ก็แค่คลายเครียดนิดหน่อย
เครียดมาก คลาย ใช่ คลายเครียด ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็เราจะรำลึกถึงแบบนี้ว่าเราเคยหัวร้อนกับมัน
นะฮะ
นะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน เฮ้ยด้ามา มา มาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อย นี่ นี่เราก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะกันนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็
ครับผม
ตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย อย่าลืมกดไลค์กดอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ จบอวสาน เย่